มากินไส้ไส้ขายจั่งใดครับน้อนี่เนาะ
อยู่นี่30 บาทจ้ะ
ครับผม
ฮะ ผมไปซื้อตลาดมื้อผมไปซื้อตลาดมื้อนี่
เนื้อหมดแล้วบ่เอื้อย
จ้าหมดแล้วแม่จ้า
ซื้อมา สองตัว
ซื้อมาตัวเท่าไหร่พี่ยศ
แสนกว่าบาท
คือเบิดเงินแท้
มัน มุ่งว่าสิไปเฮ็ดอิหยังเนาะก็เลย ย่านกูมันไม่ซื้อมาฝากไว้ก็เลยลงไปเบิ่งเมื่อกี้
ครับเป็น street food ครับ
แพงๆกับงัวแม่แพง
ว้ายงัวแพงพี่ยศ
เออเคยเห็นไหม ว่าเอ๊ะบ่มีหยังวะ
ข้างเอาบ่จ้ะ2 ชิ้น 50
เอาแต่ไส้ครับ ผมกินไส้ครับ
เด้ นี่เอาบ่แถม
<laughs>
มาแต่ไสจ้ะ
บ้านหนองใหญ่
อ๋อ
ครับผม
มาหาเที่ยวขับรถเล่น
ครับ ครับ
ขับรถเที่ยวแน่มันท่านไหนง่วงก็ขับรถเที่ยวเนาะ
ยังว่า
อากาศดีเด้
แม่น ออกเย็นๆเนาะเอื้อยเนาะ
จ้า เสียบ้านน้องใหญ่ออกจากตลาดแน่
แม่นครับ
ขับรถงามแท้เด้แม่เลยเหลียวเบิ่ง
<laughs>
มางามแท้รถแม่เนาะ
ครับ
อ่อนซ้อน
อันนี้เท่าใดนี่แม่
อันใดจ้ะ
อันนี้เท่าใด
30จ้ะ
จ้ะ
ขับรถงามเนาะเสียบ้านน้องใหญ่แม่แต่คนรวยๆ
เดี๋ยวนี้ขอนแก่นโอ๊ยแตะบ่ได้ดอก
แต่ซ้อนเนาะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแยกเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
แม่ท่านไหนเคย
ราดเลยก็ได้แม่ราดเลย เทใส่โลด
อันไม่แม่หมดเด้ ไม่ชิ้นแม่หมดเกลี้ยงเลยแม่
บ่เป็นหยังใส่โลด
เตี้ย ดีแท้เสีย ซ่อน
สบายสบาย
ค่ะ วางแรงโอ้ยเด็กหน่อยล่ะจะมงคนมา แม่จะว่าสิเป็นลม
เขาอันมาแข่งกีฬาตัว
บ่เด็กหน่อยซุมมาซื้อประจำน่ะมันมาแต่เที่ย10 กว่าคนแม่ครับว่าสิเป็นลม
หลายคัก
จ้ามื้อนี้ขายดีอยู่อาทิตย์นี้ไคแน่
ครับแม่
ผมไปซื้อมันนี่ผมก็ลงไว้นะ
ปกติปิดจักโมงนี่แม่
ไอ้หมดยามใดก็เก็บเลยแม่จ้ะ
ประมาณ
ประมาณ
5 ทุ่ม
ช่วงเดือน
ฮอดบ่
ก่อนๆนี่บ่จ้ะบ่เคยฮอด5 ทุ่มจักเที่ย
ประมาณ4 ทุ่ม
บ่4 ทุ่ม จ้ะ
เอาแม่ขายดีเด้อแม่เด้อ
จ้ะถือกล่องพร้อมเพิ่นถ่ายรูปพร้อมตัวนี้
<laughs> ร้อยไทยหูปไป
เออใส่แม่ไปใส่แม่หังบ่สวยอยู่
<laughs> ขอบคุณนะแม่เด้อ ก็แวะกินคอหมูย่างครับวันนี้ที่ขอนแก่น มีอะไรบ้าง นี่ไส้ครับ intestine อร่อยสุดๆเลย ไปกินต่อ